มาทำให้เราขึ้นเดินแบบ เดินขึ้นอากาศได้สบายๆไม่ต้อง บินนะคะ ไม่ต้องบินแบบนี้ขึ้นน่ะไม่ต้องบินแบบนี้ไปนะคะ เราก็จะพาทุกคนมาทำนะคะที่จริงนะก็เอาชุดอะไรก็ได้ เอาชุดอะไรก็ได้เลยนะคะแล้วก็เอาทรงผมอะไรก็ได้เอาชุดอะไรตามใจทุกคนเลยนะคะแต่ที่ไม่ตามใจก็คือ เราจะต้อง กดตรงนี้ค่ะที่จริงก็อยู่ตรงไหนก็ได้กดตรงเมนู แล้วก็กดตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เราก็เลื่อนเลยค่ะ กดตรงนี้เนาะ ต่อไป เราก็เอ้ยไม่ต้องออกสิไม่ต้องออกนะคะทุกคน หนูกดออกแล้วเราก็ต้องมากดตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ ที่จริงอ่ะห้ามกดตรงนี้เลยนะห้ามกดแบบ ห้ามกดตรงนี้ ห้ามกดตรงนี้นะคะมันไม่ได้นะมันจะเป็นท่าเต้น มันจะเป็นท่าเต้นเนาะเราก็ต้องกดตรงนี้ค่ะ แล้วก็กด1มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะคะทุกคนนะคะ อย่ากดตรงนี้นะ เราไม่กด เราจะกดข้างหลังค่ะตรงนี้เลยค่ะ1 2 3ประมาณ4ครั้งนะคะมันก็จะเป็นท่าเดินแบบอันนี้เนาะ โอเคนะคะต่อไปเรานะคะ ก็จะทำให้มันหยุดนิ่งเลย แล้วก็กดบินนี่ไง ต่อไปนะคะ ก็ เบสเสร็จแล้วใช่ไหมกดลบเลยค่ะนี่เห็นไหมคะมันก็จะ เอ้ยหนูอาจสอนไม่อันนั้นนะคะแต่ว่าถ้าเรากดตรงนี้